มาดูนะครับว่าคันนี้เป็นคันรุ่นอะไรนะครับ มาในกระเป๋าแพ็กเกจใหม่นะครับ เป็นเคสใหม่ที่มันเรียวเล็กลงครับ เล็กลงกว่าเดิมเยอะเลยนะ ถ้าใครมีตัวเดิมลองดูนะครับ เล็กเรียวเบากว่าเดิมเยอะนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวที่เมื่อก่อนเป็นสกรีนโลโก้ StreamWORK นะ มันเป็นแบบเย็บมาให้ในตัวกระเป๋านี้เลยนะครับ ไปดูข้างในครับนี่ดูนะครับ เป็นคัน 4 ท่อนนะครับ พกเก็บพกพาสะดวกครับ เป็นรุ่น 804 นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็น Minor change นะครับ นี่ด้ามอยู่นี่ ด้ามมันจะยาวกว่าเดิม ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมเทียบให้ดูว่าต่างจากตัวเดิมยังไงบ้างนะครับ 4 ท่อนพกสะดวกเหมือนเดิมครับ นี่นะนี่คือท่อนด้าม นี่ประกอบเป็น 8 ฟุต 4 ท่อนนะครับ เทียบกับด้ามตัวเดิมนะ คันเป็นลาย X Cross ทั้งคันนะครับ นี่อันคันตัวเก่าด้ามจะสั้นกว่านะครับ เพื่อนๆบางคนบอกว่าชอบด้ามยาวๆนะ จัดมาให้แล้วนะครับ นี่คือความแตกต่างของตัว Minor change นะครับ ด้ามยาวกว่านะครับ แล้วก็กระเป๋ารุ่นใหม่ นี่กระเป๋าเป็นตัวใหม่อย่างนี้อุ้ยบางกว่าเบากว่านะครับ พกง่ายพกสะดวก เวทเดิมนะครับ8ถึง20 ปอนด์นะครับ ยังไงลองสนใจลองทักเข้ามาได้ครับ JOJO Thailand และคันเบ็ด StreamWORK